ครับสวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ
ดีแล้วสวัสดีแล้ว
อันนี้จะเป็นวิดีโอสาธิตวิธีการเขียน หรือวิธีการฝนคำตอบของในรายวิชาธรรมะพุทธะและวินัยนะครับและวิธีการเขียนหัว นะครับ เรามาเริ่มกันเลย
ครับผม
นะครับนักศึกษาเตรียมดินสอ สอง บี นะครับ แล้วก็ปากกา เอาไว้เขียน เริ่มเลยนะครับ ช่องแรกคือชื่อสกุล เราก็ใส่ลงไปเลยครับ เป็นชื่อผม นักศึกษาก็ใส่ชื่อนักศึกษาไปเลยนะครับ เขียนตัวบรรจงนะครับ คงสำรวยนะครับ สำนักเรียน สำนักเรียนช่องที่สองใส่ว่าคณะจังหวัดขอนแก่นทอนะครับ สำนักเรียนคณะ จังหวัด ขอนแก่น ทอ นะครับ สนามสอบ สนามสอบคือ มมร วิทยาเขตอีสาน แล้วก็วันที่นะครับ วันที่ วันที่เราสอบก็คือวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองห้าห้าแปด โอเคนะครับ ต่อมา ตรงช่องที่ฝนนะครับ เราก็ดูว่าเราเป็นธรรมศึกษาชั้นไหนครับ ชั้นตรีหรือชั้นโท นะครับ หรือชั้นเอก แล้วก็ ฝนครับใช้ สอง บี นะครับสมมุติว่าผมอยู่ธรรมศึกษาชั้นตรี ก็ฝนไปที่ช่องตรี ตรงนี้นะครับ ตรงหัวเราก็ใส่ว่า ตรี สนามสอบนะครับ รหัสสนามสอบคือ หกสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราก็ใส่ไปว่า หกสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยทำไมอาจารย์ใช้เลขอาราบิกนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นเลขไทยนะครับ พอไปดูของแม่กองครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นเลขอาราบิก หมดเลยนะครับ รวมถึง รหัสประจำตัวผู้สอบด้วยนะครับ เราก็ ฝนครับ หก เลขหกอยู่นี่ครับ หก สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ต่อมาก็รหัสประจำตัวสอบนะครับ เลขประจำตัวสอบของเรา อ่า มันจะมีทั้งหมด ห้า ช่อง นะครับ ของมมรวิทยาเขตอีสานเนี่ยประมาณหลักหลักสามร้อยนะครับ ก็จะประมาณ สาม ช่อง สมมุติว่าผมเลขที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เลขศูนย์ไปก่อนนะครับ ศูนย์ แล้วก็ สอง สาม เจ็ด นะอ่า ตรงนี้เป็นเลขอาราบิกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่แม่กองเขาทำไว้นะครับ เป็นเลขอาราบิก จากนั้นเราก็ฝนด้วย สอง บี ศูนย์ ศูนย์ หลักหน้า นะครับ แล้วก็ สอง สาม แล้วก็เลขเจ็ด อ่ะ เรียบร้อยครับนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด นะครับ แล้วก็ลงชื่อก็เป็นลงชื่อเรานะครับ เขียนตัวบรรจงให้อ่านออก เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันชัดๆอีกสักทีนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าสามารถใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ เวลาฝน ถ้าเกิดนักศึกษา คิดว่าตัวเองจะฝนผิดแน่นอนนะครับ ฝนผิดแน่นอนก็ใช้ดินสอนะครับ จะได้ ลบได้นะครับ ว่าปากกามันจะค่อนข้างลบแล้วเลอะนิดนึง โอเคนะครับ สวัสดีครับ